นี่ว้าวมามีอะไรให้ดูด้วยพี่ฮอนดูสิ จะเล่นไหมไหนใครจะเล่นยกมือขึ้น
Sorry ass D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุ๊กด้วยนะครับ
วันนี้นะคะน้องพอน้องเฟียสแปลงร่างกายเป็นปลาฉลาม Baby Shark กับตัวกบเคโล <laughs> วันนี้นะคะพี่พอกับน้องเฟียสนะคะจะไปเล่นน้ำกันไปไหมเล่นไหม ไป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 เล่นน้ำกันเลยไปไปไปนี่ไงอ่างอาบน้ำเรานะคะไว้ตัว อ่ะพี่เฟียสลงไปเลยครับพี่เฟียสนั่งกับเฮียเลย นั่งเลยนั่งลงนั่งลง อย่านะฝนจะตกแล้วนะ <laughs> ฝนตกเหรอเฟียส เย็นสดชื่นไหมคะ โอ้ rain rain <laughs> โอ้โห แหมกินน้ำฝนเลยนะคะอันนี้ วันนี้เราไปเล่นสระว่ายน้ำไม่ได้นะคะเพราะว่าฝนตก <laughs> อาเฟียสมันกินไม่ได้นะคะ นี่ว้าวมามีอะไรให้ดูด้วยพี่ฮอนดูสิ จะเล่นไหมไหนใครจะเล่นยกมือขึ้น อ่าเบียร์ยกมือขึ้นไหม ตบมือขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับเบียร์ขอบคุณครับก่อนขอบคุณค่ะน่ารักมากครับอ่าเอาไปเล่นกันเลยค่ะ นี่ ว้าว เบียร์เอาไหน <laughs> อ่างจะเล็กหน่อยนะคะเบียร์เทเลยนะคะโอ้โห ว้าวมีที่นั่งไหมนะ อ่ะพี่เฟสค่ะปูให้มาม่าหน่อยปูอยู่ไหนคะปูปูปู โอ้อันนี้อะไรลูกแมงดานะคะ อันนี้คือแมงดานะคะพี่พร ปูเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วปู ปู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 เจอแล้วเจอแล้วปู เจอปูแล้ว อะไรคะเวลเหรอ ปลาวาฬ ปลาวาฬปลาวาฬวาน อันนั้นอะไรคะ ม้าน้ำ ม้าน้ำครับ อะไรอะครับกุ้ง กุ้งกุ้งโอ้มามัมได้นะเนี่ย แล้วเจออะไรอีกเฮียเขาเจออะไรอีกคะ อ่ะไม่ใครจะเอาปูยกมือขึ้น อ้าวพอเอาปูนะอ่ะอ่ะ ปูไหนปูหนีบยังไง หนีบยังไงคะ อ่ะพี่แป๊ะเอาบอลให้ม้าหน่อยใส่บอลลงไปในตะกร้า อ่าตะกร้ามีสัตว์เยอะเลยนะที่พี่พอเก็บมาได้นะคะ เอาเทมาอีกแล้ว <laughs> เทรวมสัตว์ทั้งหลายเลยนะคะโอ้โห เอาเร่ฝนตก ว้าวโอเควันนี้นะคะเป็นไงพี่พอสนุกไหม ได้ปูได้ปลาได้กุ้งได้ปลาหมึก เนี่ย อืม อ่ะกอดกันรักกันก่อนรักกันกอดกันรักกัน เฟียอะไรเฟีย เฟียไปไหนอะเอาเฟียไม่กินน้ำเฟียครับ อ่ะเฟียจะอาบน้ำแล้วนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย พี่เฟียบ๊ายบาย